และในลำดับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญดรสมชายกุลปานาน สาธุ
รองพ่อเมืองเชียงราย เป็นประธานในพิธีมังคลาภิเษกพ่อขุนมังรายมหาราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบแปด นาฬิกา นายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้มอบหมายให้ นายนรศักดิ์ สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย มาเป็นประธานในพิธีมังคลาภิเษกพญามังรายมหาราชทรงประทับยืน ณ มณฑลรันเวย์สนามบินเก่า ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เนื่องด้วยวัดดอยพระบาท ตำบลรอบเวียง โดยท่านพระครูสาธรวรธรรม เจ้าคณะตำบลรอบเวียงเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดดอยพระบาท พร้อมด้วยฝูงบิน สี่หนึ่งหก ตลอดจนคณะศรัทธาสาธุชน ชุมชนวัดดอยพระบาท ชุมชนป่าตึง ชุมชนธารน้ำกร ชุมชนรอยพระบาท ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม งานพ่อขุนเมืองรายมหาราช หรืองานฤดูหนาว และงานกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นประจำทุกปี เพื่อเทิดทูนสถาบันพระพุทธศาสนา
เกียรติสวัสยาง ทั้งสิบ
สถาบันชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีเจ้าภาพอุปการะคุณ ดอกเตอร์สมชาย กุลปาลานนท์ คุณอัมพร พิงคยางกูล ดอกเตอร์พิมุก กุลปาลานนท์ พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สร้างองค์พญามังรายมหาราช ทรงประทับยืน ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร โดยได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในจังหวัดเชียงราย มาทำพิธี สวดเจริญพระพุทธมนต์ มังคลาภิเษก สมโภชเป็นมิ่งมงคลกับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยมีพี่น้องประชาชน พี่น้องชุมชน พี่น้องศรัทธาสาธุชน พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมา ได้มาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก และด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา นายพีรศักดิ์ธีรบดี อดีตนายอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ และคุณนายนลิศราธีรบดี อดีตนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง พร้อมด้วยครอบครัว ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
หลวงพ่อพระสิงห์เชียงแสนสิงห์หนึ่ง จากหลวงพ่อพระครูสาธรวรธรรมนะครับ
วังตวังวิทโยโหอปรานังอาคาปัตตสุติตังสุขโน โม นังปะทะขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทะขินาปะทะขินานิกตวะนรพันตัต
ในเมตตาหลวงพ่อพระครูสาธรวรธรรม ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลให้กับท่านผู้ที่วงศ์วิวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก เมตตาในโอกาสนี้เป็นมงคลยิ่ง สักการะของ ชาวจังหวัดเชียงรายและ ความเมตตาของคณะสงฆ์ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระโพธิวงศ์วิวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก วัดพระสิงห์พระอารามหลวงเมตตาได้ แสดงพระธรรมเทศนาเทศธรรมพื้นเมือง ในโอกาสนี้ได้นมัสการในความเมตตาของคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับเป็นสิริมงคลยิ่งและในโอกาสนี้ได้ขอบพระคุณ อย่างท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านนรศักดิ์สุขสมบูรณ์
ครับคอนโทรลใครคุมเครื่อง ขอเชิญครับ
สุขะปะละเน้อน้องเน้อสาธุ ขอกราบพ่อขุนเม็งราย ด้วยใจ จะรับชมเจ้า
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วลิศลา ทินนา News หนึ่งร้อยแปด รายงาน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ